เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Praew Charity นี้เป็นเวทีแรก โอ้ คุณแม่ คุณพ่อ งานวันนี้อบอุ่นมากเพื่อนๆมาเชียร์ ขอกำลังใจด้วยนะคะ อันนี้เป็นเวทีแรกของเนะนะคะ ในฐานะนักร้อง ก็เดี๋ยวเนะตอนนี้มีอยู่สองซิงเกิลค่ะ คือชอบคุณกับปากกาพัดลมปืนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินกันไหม แต่ถ้าไม่เคยได้ยินสามารถเชียร์ว่า ชอบคุณ ชอบคุณก่อนเฉยๆได้นะคะ เอาไหมคะ เอาเลยนะคะ พระเอิญไม่เคยเก่งคณิตศาสตร์เห็นตัวลองตัวแรกก็รู้สึกประหลาดทำให้ฉันนั้นปวดกระบาล สถิติสแตทความน่าจะเป็นสมกงสมการแก้ไขยังไง ก็ฉันนั้นไม่เก่งเรื่องพวกนี้ แต่ก็มีเพียงเรื่องเดียวที่ไม่ทำฉันปั่นป่วน สิ่งเดียวที่ฉันนั้นยอมคิดคำนวณยังไงคือฉันชอบคุณ ชอบคุณ ไม่ลบไม่หารไม่บวกแต่ฉันชอบคุณ ชอบคุณ สิ่งเดียวที่อยากจะหาคำตอบคือว่าฉันควรทำเช่นไร อยากเป็นคนรู้ใจ และฉันควรใช้สูตรไหน เพื่อให้คุณได้รู้ว่าชอบคุณ ชอบคุณ ฉันชอบคุณ ก็ฉันไม่ใช่คนมองโลกในแง่ลบ อยู่ด้วยกันนานๆแล้วจะจะอยากคบนิสัยดีไม่เกเรไม่เคยบวกทำร้ายให้ใครเขาเจ็บปวด อยากเดทที่ไหนจะญี่ปุ่นหรือเมกาจะกินอะไรจัดมาเลยทุกรายการฉันเลี้ยงเองไม่ต้องหาร ก็เพราะมีเพียงเรื่องเดียวที่ไม่ทำฉันปั่นป่วน สิ่งเดียวที่ฉันนั้นยอมคิดคำนวณคือฉันน่ะชอบคุณ ชอบคุณ ไม่ลบไม่หารไม่บวกแต่ฉันน่ะชอบคุณ ชอบคุณ สิ่งเดียวที่อยากจะหาคำตอบคือว่าฉันควรทำเช่นไร จะอยากเป็นคนรู้ใจ และฉันควรใช้สูตรไหน เพื่อให้คุณได้รู้ว่าชอบคุณ ชอบคุณ ฉันชอบคุณ ต่อไปง่ายค่ะสุดคูณสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดต้องท่องสูตรในตัวฉันนั้นจึงจะได้คุณเป็นแฟน เพราะฉันชอบคุณ ชอบคุณ ไม่ลบไม่หารไม่บวกแต่ฉันชอบคุณ ชอบคุณ สิ่งเดียวที่อยากจะหาคำตอบ และฉันควรทำเช่นไร อยากเป็นคนรู้ใจและฉันควรใช้สูตรไหน เพื่อให้คุณได้รู้ชอบคุณชอบคุณฉันชอบคุณ โอ้โห งานวันนี้อบอุ่นมาก แล้วก็อากาศไม่ร้อนแล้วนะคะ โปรเจกต์นี้ดีมาก Praew Charity Love is in the Air เนรู้สึกถึงความอบอุ่นกับความรัก ถึงแม้ว่าบางคนมาเชียร์คนอื่นเนก็ชอบนะคะ <laughs> เป็นเวทีที่คนเยอะสุดแล้ว <laughs> ก็เพลงต่อไปนะคะ เป็นซิงเกิลใหม่ชื่อว่าปากกาพัดลมปืนค่ะ ปากกาพัดลมปืนคืออะไรคะ รู้ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่เคยฟังขออนุญาตร้องให้ฟังนะคะ ช่วยเชียร์กันได้ด้วยคำแค่ว่า ปากกาพัดลมปืนอ่า ประมาณนี้ค่ะ ปากกาพัดลมปืนอยากพูดแต่มันฝืนไม่รู้ต้องทำไง นอนคิดอยู่ทุกคืนปากกาพัดลมปืนมุกนี้เลยขอยืมความหมายที่อยากสื่อจริงๆแล้วก็คือ ลองได้ด้วย เห็นแฟนกัน จริงๆแล้วตัวฉันเป็นคนที่ชอบพูดตรงๆรู้สึกอะไรก็บอกอะไรขัดใจขอเคลียร์ไม่เคยสน แต่พอตอนหน้าเธอใจมันกับกงมันงงงพูดจาออกมาไม่ถูกอ้อมค้อมตัวคงมันอยู่เทินถนน ก็ไม่รู้ว่าติดขัดที่อะไร จู่ๆก็นึกถึงคำที่เด็กใช้เล่นกัน เลยอยากขอลองปากกาพัดลมเปิดอยากพูดแต่มันฝืนไม่รู้ต้องทำไง นอนคิดอยู่ทุกคืนปากกาพัดลมเปิดมุกนี้เลยขอยืมความหมายที่อยากสื่อจริงๆแล้วก็คือ เป็นแฟนกันไม่รู้ว่าฉันจะบอกกับเธอยังไงก็ไม่รู้ว่าฉันจะเก็บได้อีกนานแค่ไหนความรู้สึกนี้ที่มีอยู่มันอัดแน่นเต็มในหัวใจ แล้วว่า think arrive multiply stay pen strong way goodbye หากเธอมีเวลาว่างอีกหน่อยลองแปลความหมายของคำที่เก็บไว้ ก็ไม่รู้ว่าติดขัดที่อะไร จู่ๆก็นึกถึงคำที่เด็กใช้เล่นกัน และอยากข ขอร้องปากกาพัดลมฝืนอยากพูดแต่มันฝืนไม่รู้ต้องทำไง นอนคิดอยู่ทุกคืนปากกาพัดลมฝืนมุกนี้เลยขอยืมความหมายที่อยากสื่อจริงๆแล้วก็คือ เป็นแฟนกัน ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เป็นแฟนกัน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 ได้หรือเปล่าเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันเป็นแฟนฉันได้หรือเปล่า ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะแล้ววันนี้
เอ๊ Nae Ano และก็โนตประนตนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ไม่เหมือนมาร้องเพลงเหมือนมายืนจีบกันอยู่บนเวทีเลยนะฮะครับหวานชื่นมากเลยขออนุญาตนะครับ
หน้าคุ้นๆไหมคะมือกีตาร์หน้าคุ้นๆไหมคะ
เออนะฮะน่าจะคุ้นกันอยู่แล้ว
คุณโนตเกสโนวาค่ะ
ใช่คุณโนตกัสโนวานะครับผม
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถึงบอกเหมือนมายืนจีบกันอยู่บนเวทีเลยนะครับแต่น่ารักมากครับคุณโนตเชิญ
เดินข้างหน้านิดนึงค่ะ
เขิน
นะเชิญเลยครับ
เขินอยู่เหมือนกันครับเขินอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
เหมือนตอนที่ร้องเราก็ชี้ๆกันอย่างเงี้ยแล้วต้องเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันอย่าง
เนาะเนาะเนาะ เออ
ใช่ไหมคะ
เงี้ยแล้วแล้วเขาก็เป็นแฟนกันนะคะทุกคน
น่ารักจังเลย <laughs> อันนี้มากกว่าแฟนนะครับตอนนี้
ค่ะ
<laughs> ครับผม
น่ารักมากน่ารักมาก
อ่ะมาพูดถึงกิจกรรมวันนี้กันดีกว่าเนาะกับ Praew Charity สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
Love in the Air นะครับเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้ครับรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็วันนี้ก็ดีใจที่ Praew Charity แบบมี Nae Ano นะคะ ศิลปินหน้าใหม่แบบสุดๆ มาจอยแล้วเนก็เลยพยายาม
อืม ครับผม
represent Love is in the air ของจริงโดยการบังคับโนตมาเล่นด้วยกัน
<laughs> นะครับมาเลยเนาะ
มาด้วยใจมาด้วยใจ
เออ จะได้ตรงกับคอนเซปต์ Love in the Air ใช่ไหมฮะอ๋อก็อบอวลไปด้วยความรักเต็มเวทีเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะแล้วพูดถึงการได้เป็นศิลปินนิดนึงตอนนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
<laughs> เขินทุกครั้งเวลามีคนถามแบบนั้น
<laughs> ครับ
ได้นะคะ
ได้
ได้
ได้ได้
มากค่ะ
อยู่นะคะ
เลย
ได้ไหมคะทุกคน
ได้ได้มาได้อุ้ยร้องเพลงดีเลยนะค้รับร้องเพลงเพราะมาก
ได
ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างฮะรู้สึกไงบ้าง
ก็เป็นอีกหนึ่ง activity ดีกว่า
อือหือ
ที่สนุกเราก็เป็นอะไรที่เห็นเขาแต่งเพลงทำวงของเกสโนวามาแล้วก็ทำเพลงให้น้องๆ หลายๆ คนเลยอยากเป็นหนึ่งในน้องๆ
ครับ
ในใจพี่เขาเหมือนกันค่ะ
เอา
จริงๆก็คือหยิกแขนอยู่ที่บ้านว่าแบบทำให้คนอื่นเยอะแล้วทำให้เราบ้างสิ
<laughs>
อ่
อ่า
นะครับ
จริงๆมีเบื้องหลังนะครับ
าค่ะ
อ่าฮะยังไง
เพราะ
ยังไง
ครับโน้ต
เพราะว่าเนี่ยคือเราแต่งงานกันแล้วใช่ไหม
คะ
อืม
ค่ะ
ผมอยากจะมีลูก
อ่าฮะ
เขาก็เลยบอกว่าขอเราหนึ่งเพลง
อ๋
เออ
แล้วเราจะยอมมีลูกทันที
อ หมายถึงเป็นข้อแลกเปลี่ยนอย่างนี้เหรอ
ใช่แต่ณวันนี้เดินทางมาถึงซิงเกิลที่สองแล้วครับก็ยังไม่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 มีลูกเลยนะคะตอนนี้
ครับ ครับต้องซิงเกิลที่สามแล้วล่ะ
คืออะไรรู้ไหม น้องชี้มาทางนี้
ครับ
เอาบ้างไหม
เอาบ้างไหม <laughs> ก็พี่เขา
อ่ะพูดถึงความรู้สึกสองท่านวันนี้มาพี่ไบร์ทรีบเปลี่ยนเรื่องเลยเห็นไหม
อ๋อ ครับ เปลี่ยนเรื่องเลย
<laughs> วันนี้มางาน Praew Charity ค่ะ วันนี้เป็นงานการกุศลนะคะ ปีนี้เราจะส่งมอบอากาศบริสุทธิ์ Love in the Air ตรงกับคอนเซปต์ของปีนี้เลยเป็นยังไงมั่งคะรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
อ่ะถ้าในมุมมดก่อนแล้วกันก็รู้สึกว่าทาง Praew Charity เนี่ยแบบทำมาตลอดเราก็เห็นมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็น
ค่ะ
Charity ที่แบบว่ามีคุณค่ามากๆเลยเนี่ยกับเมืองไทยเรา แล้วก็แน่นอนปีนี้เนี่ยมาในเรื่องของเอออากาศเนาะซึ่ง
อืม
เราก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยว่าในทุกวันนี้อากาศเรามันไม่ได้สดใสเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ทางแพรวได้ทำอะไรให้ทุกคนได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับผมก็
อืม
ดีใจมากๆเลยที่ได้มาเป็นแบบส่วนเล็กๆหนึ่งในงานนี้เนาะแล้วก็ให้พื้นที่เนะได้มาแบบว่าเป็นเอ่อ ช่วยทำให้อากาศดีขึ้นด้วยเนาะในวันนี้เนะร้องเพลงแล้วอากาศดีขึ้นใช่
อ่า
หวังว่าค่ะ
ไหมทุกคน
หวังว่าค่ะ
ดีขึ้นดีขึ้นจริงๆดีขึ้นจริงๆนะครับอ่ะคนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
อ่ะน้องเนล่ะคะ
เนก็รู้สึกว่าเราพอมันเป็นคอนเซปต์ Love is in the air มันก็ดี เพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้เรามองว่าก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า นู่นนี่แต่ว่าถ้าเราร่วมมือกันช่วยกันนะคะ
อืม
เนเชื่อว่าหลาย ๆ คนถ้าร่วมมือกันเราสามารถเปลี่ยนบรรยากาศให้ดีขึ้นได้
อ่าอุ้ยอันนี้เห็นด้วยเลยเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่
คือถ้าเราช่วยกันเนี่ยคือไม่ใช่แค่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่ถ้าร่วมกันช่วยกันเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมหรือบรรยากาศดีๆขึ้นมาด้วยกันได้นะครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ดีใจมากนะคะ
อ่ะ
ที่ Praew Charity มีโอกาสต้อนรับน้อง ๆ ทั้งสองคนค่ะอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับน้องเนและน้องโน้ตด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่
ค
ขอบ
า
ะ
คุณค่ะ
ทิ้งท้ายทิ้งท้ายนิดเดียวได้ไหมฮะผลงานผลงานหรือช่องทางในการเข้าไปดู
อ๋ออ๋อผลงานผลงานสักนิด
ก็
อ่า
นึงค่ะ
ฝากนะคะปากกาพัดลมปืนด้วยนะคะ ก็เข้าไปฟังกันได้ค่ะ เดี๋ยวมีเต้น แล้วก็ถ้าใครไม่แต่ทุกคนคงน่าจะรู้อยู่แล้วในปกติทำ YouTube กับเพื่อนๆ
ครับผม
Ano and Friends ไหนเล่าซีนะคะ
อ่าฮะอืม
ถ้าฟังเพลงเบื่อแล้วก็ต่อ playlist ไหนเล่าซีได้เลยค่ะ
โอ้
โอ
ต่อเนื่องได้เลยนะครับอ่าแล้วโนตแล้วฮะเกสโนวา
้
อ๋ออ่ะถ้าของเกสึไหนๆก็มาแล้วฝากงานไว้ด้วยแล้วครับก็
อันไหนๆก็มาแล้วฮะ
ค่ะ
ก็เกสโนวาก็ช่วงนี้ก็ทำเพลงใหม่นะเดี๋ยวน่าจะปล่อยแล้วประมาณเดือนหน้าครับผม
อืม
ก็จะมีคอนทงคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนได้ติดตามเยอะมากๆแน่นอนครับฝากด้วยครับ
ได้เลย นะครับขอบคุณมากครับขอเสียงให้กับเนะและก็โนตด้วยนะคร
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่าน
ค่
ขอบคุณคร
ด้วยนะครับผมขอบคุณ
ะ
ับ
มากครับขอบคุณมากครับ
ต้องบอกว่ามีน้อง